อ้าว สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยกับการสรุปภาวะตลาด หุ้นไทยนะ ว่าภาพรวมกันเป็นอย่างไรบ้างอ่าฮะ ก็ใครเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์ทำให้ด้วยนะเพื่อทางเราด้วย ขอบคุณมาด้วยนะครับ อ่า เริ่มแรกเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อ่า วันนี้เรามาพบกันก่อน ก็ดัชนีหลังตลาดปิดนะ ข้อมูลก็อัปเดตนะ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หนึ่งทุ่มนะ อ่า สรุปภาวะตลาดก็ดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยวันนี้ก็ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดหก จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สี่จุดเก้าเจ็ด จุด คิดเป็นการเปลี่ยนแปลงบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ มูลค่าการซื้อขายของวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปด ล้านบาท ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ต่ำสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด จุด ก็เล่นช่วงกรอบอยู่ประมาณ สิบ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ อยู่ในกรอบแคบหน่อย ก็ ถ้าแบ่งเป็นตามกลุ่มนักลงทุน เรามาดูกันว่าวันนี้ใครซื้อขายกันเป็นยังไงบ้าง มูลค่าการซื้อขายกลุ่มนักนะของตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ อุ๊ย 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 แป๊บนึง บ้างวันนี้สรุปภาวะ การซื้อขายแยกตามกลุ่มนักลงทุน อ่า ก็เราแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มนะ อ่า กลุ่มที่หนึ่งก็คือกองทุน กลุ่มที่สองโบรกเกอร์ กลุ่มที่สามคือต่างนักลงทุนต่างประเทศ และกลุ่มที่สี่คือนักลงทุนรายย่อย ซึ่งข้อมูลของณวันนี้ก็คือสถาบันวันที่สิบแปดนะ สถาบันเนี้ย ก็คือหรือกองพอร์ตกองทุนก็คือขายไป สุทธิ ห้าร้อยหกสิบ ล้านโดยประมาณ โบรกเกอร์ก็ขาย หนึ่งร้อยสิบ ล้านโดยประมาณ แล้วก็นักลงทุนในประเทศก็ขาย หกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน กลุ่มคนที่รับเหมาเจ้าเดียวเลยก็คือนักลงทุนต่างประเทศ ซื้อไปทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบสอง ล้านบาท อือหือ ก็คือสามรุมหนึ่งเลยวันนี้ก็คือในประเทศ เป็นฝั่งขายหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกองทุน ไม่ว่าจะเป็นสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนรายย่อย ก็คือขาย มีผู้รับเหมาเจ้าเดียวเลย คือนักลงทุนต่างประเทศ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท เมื่อเรามาดูข้อมูลตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปด ผู้ที่รับ ฝ่ายที่เป็นกองทุนกองทุนนะ กองทุนรวมก็คือขายไป ห้าร้อยห้าสิบหก ล้าน แล้วก็พอร์ตโบรกเกอร์ขายไป หนึ่งพัน ล้าน แล้วก็เป็นต่างประเทศขายไป สองร้อยห้า สองพันห้าร้อยสิบแปด ล้าน ส่วนคนที่ซื้อตลอดเลยก็คือ นักลงทุนรายย่อยซื้อไปประมาณ สี่พัน ล้าน แต่ถ้านับจากต้นปีเป็นต้นมานะ ก็จะมีกองทุนเนี้ยซื้อไป นับตั้งแต่ต้นปีก็คือมกราจนถึงวันปัจจุบันก็คือ สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยกองทุนก็ซื้อไปอยู่ สามพันสี่ร้อย ล้านโบรกเกอร์ขายไปอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน แล้วก็นักลงทุนต่างประเทศขายไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน ส่วนรายย่อยเนี่ยซื้อมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน โอเค ถ้าเรามาดูข้อมูลของเอ่อนักลงทุนที่เป็นการทำโปรแกรมว่าหลังจากมีการทำ uptick ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยข้อมูลการทำ program trading เป็นอย่างไรบ้างอ่ะ program trade นี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะเป็นฝั่งซื้อ ส่วนที่ไม่ใช่ program trade ก็เป็นฝั่งขายโอเค ตั้งแต่มี uptick มาก็คือโปรแกรมเริ่มไล่ซื้อคืนเหมือนกันนะ ซึ่งกลุ่มที่มีการใช้ program trade มากที่สุดเลย คิดเป็นมูลค่านะ อันที่หนึ่ง Sky คิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Aura ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี แจ๊ส ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อี เอ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เชาหรือหุ้นเจ้าสัวก็คือ สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี บี วาย ดี อยู่อีก สามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ โอเค อ่า เรามาดูว่าการซื้อขายเนี่ยของหุ้น สิบ อันดับแรกมีตัวไหนบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแนวโน้มเป็นยังไงกัน โอเค มาต่อ ตัวแรกเลยก็คือที่มีปริมาณการซื้อขายสูงสุด สิบ อันดับแรกเลย อันที่หนึ่งเลยก็คือ อี เอ อี เอ มีปริมาณซื้อขายสูงที่สุดเลย วันนี้เทรดกันอยู่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้าน แอบค่อนข้างเยอะ ก็คือมาปิดที่ ห้าจุดสาม เป็นวันแรกที่ไม่ปิดฟอร์นะ ตัวที่สองที่ตามมาก็คือ Delta Delta วันนี้ก็คือปิดที่ เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท เปลี่ยนแปลงก็คือลดลงไปอยู่ประมาณ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สองจุดสองห้า บาท คิดเป็นการเปลี่ยนแปลง สองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านบาท อ่าฮะ ตัวที่สามเนี่ยคือ บี บี แอล บี บี แอล คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ก็เปลี่ยนแปลงบวกขึ้นมาอยู่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สองจุดห้า บาท เปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Advance Advance ตอนนี้ปิดที่ สองร้อยยี่สิบแปด บาท อ่า เปลี่ยนแปลงบวกขึ้นมา สี่ บาท คิดเป็นการเปลี่ยนแปลง หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย Intouch นะ Intouch ก็ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาท ก็คือมูลค่าการซื้อขายประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน แล้วตามมาด้วย Gulf บี ดี เอ็ม เอส ซี พี โอ K-Bank แล้วก็ บี เอช เรามาดูกันว่าแนวโน้มของแต่ละตัวเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง โอเคนะครับ แต่เริ่มแรกเราก็จะมาดูกันก่อนว่าเฮ้ยณตอนนี้เนี่ยกราฟของดัชนีเซ็ตเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะ โอเคโชเดะ อ่าเดี๋ยวเราดูดัชนีกันอ่าเราก็ใช้โปรแกรมของ TradingView นั่นเองนะมาทำการวิเคราะห์กัน ว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเค รอสักครู่นะ เดี๋ยวรีบเปิดให้ก็ตัวแรกเลยก็เรามาดูที่แนวโน้มของดัชนีกันก่อน ว่าดัชนีเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างซึ่งวันนี้ก็คือปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ้ย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ จุด แป๊บนึงนะครับ ชด อ่า เดี๋ยวขอดูเป็นรายวันเนอะเพราะวันนี้เราทำเป็นรายวัน แป๊บนึงนะครับผม โอเค อ่า อ่าเห็นภาพยังครับอ่ากำลังจะโชว์นะ หนึ่งสองอ่าเดี๋ยวโชว์อีกรอบหนึ่ง โชว์เดขึ้นไหม น่าจะขึ้นแล้วนะอ่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ก็คือวันนี้ดัชนีหุ้นไทยก็คือปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดหก จุดนะอ่า ก็คือบวกเพิ่มขึ้นมาก็เลยเป็นแท่งสีเขียวนะก็คือตอนเนี้ยดัชนีคือที่ผ่านมาทำจุดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งสามสามสอง ต้องเบรกไปให้ได้ถ้าเบรกไปได้ถึงจะเริ่มเปลี่ยนแนวโน้มกลับเป็นขาขึ้น แต่ถ้าวันใดแล้วแต่เริ่มหลุดหนึ่งสามก็คือหลุด หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นมาก็แอบต้องเริ่มระวังนะแต่จริงๆตรงแถวสามเนี่ยถ้าหลุดต้องระวัง อืม ต้องระวังนิดนึงแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเบรก หนึ่งสามสามสองจุดเจ็ดหก ไปได้ก็มีโอกาสลุ้นไปต่อหน้า follow ตาม นะอันนี้คือเป็นดัชนีหุ้นก็คือถ้าพรุ่งนี้ ปิด ที่ หนึ่งสามสามสอง ได้แนวโน้มในอาทิตย์ถัดไปก็ดูน่าสนใจ โอเคนะครับอ่ะต่อไป ตัวถัดมาเราลองมาดูเซ็ตห้าสิบกันบ้างอ่าเซ็ตห้าสิบนี้เป็นยังไง เซ็ตห้าสิบอ่ะเดี๋ยวแชร์ให้นะครับอ่ะตีฟิโบให้เลยทีเดียวโอเค โชเด โชเดอ่าเซ็ตห้าสิบตอนนี้ก็คือปิดที่ แปดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง จุดตอนนี้ติดแนวต้านอยู่แถวๆบริเวณนี้ แปดร้อยยี่สิบแปดจุดห้าหนึ่ง จุดอืมถ้าตีกลมๆก็ประมาณ แปดร้อยสามสิบอืม ก็คือถ้ายืน แปดสองแปดจุดห้า ได้อันเนี้ยถึงจะเริ่มดูน่าสนใจมากขึ้นแต่ดูจากแนวโน้มเนี่ยตอนนี้ก็คือฝั่ง long จะได้เปรียบ long position ตอนนี้จะได้เปรียบเนอะใครมีความเห็นเป็นอย่างอื่นก็คุยกันได้อันนี้มาแลกเปลี่ยนกันนะเออตอนนี้ฝั่ง long ได้เปรียบถ้าดูจากฟิโบนัชชีตอนเนี้ย ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เบรก แปดสองแปดจุดห้า เอาง่ายๆก็คือแปดสามศูนย์ กลมๆถ้าเบรกแปดสามศูนย์ได้ ก็เปิด long ต่อได้ แต่ถ้ายังไม่ผ่านแปดสามศูนย์ใครเล่นหน้า short ก็ยังพอลุ้นได้แต่เมื่อ short ไปแล้วถ้ามันเบรก แปดสามศูนย์ ไปได้ก็ควรจะปิดฝั่ง short นะ เปิด long จะได้เปรียบกว่า แนวรับสำคัญก็คือแถวแถวแปดร้อยยี่สิบสี่ แปดร้อยยี่สิบ ก็ได้ถ้าจำกลมๆนะ แปดร้อยยี่สิบ เมื่อไหร่หลุดก็เลิกไปก่อนก็ได้ ถ้าหลุด แปดสองศูนย์ ก็ฝั่ง short จะได้เปรียบทันทีเลย ถ้าหลุด แปดสองศูนย์ ฝั่ง short ได้เปรียบ ดูปิดวันนะ ดูปิดวัน ระหว่างวันอาจจะแบบทำ error ได้ แบบลงแย่หางไปนิดนึงแล้วรีบ rebound กลับ ต้องดูดีๆ ห้ามปิดต่ำกว่า แปดสองศูนย์ เลยสักวันหนึ่ง วันไหนปิดต่ำกว่า แปดสองศูนย์ เนี่ยฝั่ง short จะได้เปรียบทันที โอเคนะ ตัวต่อไปเราก็มาดูตัวที่ volume ซื้อขายเลยอันดับแรก อันดับแรกนะ ตัวแรกเลยที่เราดูกันก็คือ อี เอ อืม อี เอ เป็นไงบ้าง โอ้โห อี เอ นี่กราฟดูแทบไม่ได้เลยนะ ตอนนี้โน้มนี่มันคือหลุดยาวๆมาเลย เพราะว่าทิ้งหางยาวมาเยอะมาก ค่อนข้างดูยากมาก ดูไม่แทบไม่ได้เลย แต่ถ้าสำหรับคนที่จะเล่นก็ตอนเนี้ย ต้องรอแนวต้านแรกเลยก็คือ ห้าจุดแปด ถ้ายืนได้ก็ไปต่อ แต่ถ้ายืนไม่ได้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> ไม่ไหวที่จะเล่น ตอนนี้ก็คือกลับอยู่ตรงนี้เลย สี่จุดสี่จุดเจ็ด ถึง ห้าจุดแปด ถ้าใครเล่นก็ ถ้าปลอดภัยหน่อยก็คือผ่าน ห้าจุดแปด ได้ อืม ถ้าผ่าน ห้าจุดแปด ได้ค่อยตามก็ได้ แต่ถ้าหลุด ห้าจุดแปด ก็เลิก แต่แนวนี้ไม่ค่อย อ่า ถ้าตามความเห็นส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำนะ <laughs> มันเสี่ยงเพราะว่าจากก่อนหน้านี้ คือเปิดแก็ปมาเลย เนี่ยจากวันเนี้ยปิดที่ สิบสามจุดหนึ่ง พอวันถัดมา โอ้โห มาอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง เสร็จปุ๊บวันถัดมา มาอยู่แถวนี้เลย หกจุดอันนี้กัน จะมีหกกว่า แล้วก็มาเปิดนี่เลย ประมาณห้ากว่า ใครมีก็ดูดีๆนะ ตอนนี้ติดอยู่ที่ ห้าจุดแปด ติด ห้าจุดแปด ถ้าผ่านได้ก็มีโอกาสไปต่อ ตอนนี้มันก็คือพยายามจะทำเป็นสปิน พยายามจะดีดตัวกลับ แต่ไม่รู้ว่าจะดีดกลับไหวไหม นะ โอเค ใครมีก็ระวังนะ อันนี้ไม่แนะนำนะ <laughs> โอเค ตัวถัดไป ตัวถัดไป เรามาลองดูกันตัวที่สอง ที่เป็นมูลค่าซื้อขายสูงสุดก็คือ เดลต้า อ่ะ เดลต้าเป็นไงบ้างนะ ใครมีก็ลองดู ไม่แนะนำให้เล่นนะ อืม อ่า อันนี้เดลต้า อ่า เดลต้า พี่เดลของเรา พี่เดลของเราก็วิ่งมาเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ตอนนี้เดลต้าจะค่อนข้างได้เปรียบกว่านะ คือถ้าไม่ผ่าน เก้าสิบแปด ไม่ผ่าน เก้าสิบแปด ฝั่ง short ได้เปรียบ แต่ถ้าผ่านได้ควรปิด short เปิด long มากกว่า ตอนนี้ติดแนวต้านที่ เก้าสิบแปด แล้วเดลต้า อืม ตอนนี้เดลต้าปิดเก้า ถ้ายังยืน เก้าสิบแปด ไม่ได้ ก็ใครมีอยู่ก็ปล่อยไปก่อนก็ได้นะ อืม เพราะมีความเสี่ยงเพราะเดลต้าก็แอบขึ้นมาหลายวันแล้วเหมือนกัน ขึ้นมาค่อนข้างหลายวัน มีแล้วก็มีการเปิด gap กระโดดมาหลายหลายครั้งเหมือนกัน ก็ถ้าดีก็ให้ลงไปปิด gap ก่อน เดลต้าก็คือถ้ายังไม่ผ่าน เก้าสิบแปด ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นลง โอเคนะ แต่ถ้ายืน เก้าสิบแปด ได้ก็มีลุ้นไปต่อประมาณนี้ความเห็น อืม ไม่ไม่แนะนำอะไรก็พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะ โอเค ตัวถัดไป ถัดจากเดลต้าก็เป็น บี บี แอล อ่ะ เดี๋ยวตี Fibo ให้เหมือนเดิม บี บี แอล บี บี แอล อันนี้เป็นยังไงบ้าง โอเค ปุ๊บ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  จุบ อ๋อ ตะกี้ลืมเขียนให้เลย อี เอ ไม่ผ่าน ห้าจุดแปด อ๋อ แนวต้านนะ อี เอ ที่ตะกี้เราคุยกันไป แนวต้าน ห้าจุดแปด ยืนได้ เสี่ยง เล่นได้ แต่ถ้าหลุด ต้องเลิก โอเค อ่า คุยกันเล่นแลกเปลี่ยน ใครมีความเห็นเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ใครมีความเห็น แลกเปลี่ยนกันได้ อืม โอเค คุยคุยกันเล่นๆ คุยกันเล่นๆนะ ส่วนเดลต้า เดลต้า ตอนนี้ติดที่ เก้าแปด ถ้าผ่านไม่ได้ ขา short ได้เปรียบ เอ้ย ได้เปรียบ ได้เปรียบนะ ถ้าผ่าน เก้าแปด ไม่ได้ขา short ยังได้เปรียบอยู่ ตัวถัดมา ตัวถัดมาคือ บี บี แอล บี บี แอล เรามาดูกราฟตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นละ บี บี แอล บี บี แอล ติดแนวต้าน หนึ่งสามเจ็ดจุดห้า ยืนได้ ถ้ายืนได้ ลุ้นไปต่อ ถ้าหลุด ร้อย สามสิบ stop loss โอเค อันนี้ของ บี บี แอล บี บี แอล ง่ายๆ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้น ใครจะเล่นก็รอรับแถวๆนี้ก็ได้นะ ร้อยสามสี่ ร้อยสามสาม แถวๆนี้ได้ อืม ร้อยสามสาม ถึง ร้อยสามห้า รับได้ แต่ถ้าหลุด ร้อยสามสิบ เนี่ยก็ต้องเลิกนะ อืม แล้วถ้ายืนไอตัว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ได้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น อ่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า จะเป็นแนว แนวรับถัดไป หรือเรียกว่าแนว stop loss นั่นเอง โอเค นะตัวท้ายตัวถัดไปเป็นยังไงบ้าง ตัวถัดไปนะ ตัวถัดไปก็คือ Advance Advance ที่ อืม Advance เป็นยังไงบ้างนะ Advance Advance เดี๋ยวเรามาดูกันโป๊ะแป๊บหนึ่งนะ ขอตีกัน โอเค โอ้โห Advance สุดยอด <laughs> Advance จริงๆ เบรกมาตลอดทางมาตั้งแต่วันที่แปดเนี่ย โพะโพะโพะก็คือพยายามเปิดกระโดดกระโดดกระโดดไล่อย่างรวดเร็วตอนเนี้ยก็คือมาชนแนวต้านละที่ สองร้อยยี่สิบแปด บาท แนวต้านของ Advance อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด ยืนไม่ได้ก็ ยังไปไม่ได้ นะ แต่ตอนนี้ Advance คือขาขึ้นค่อนข้างชัดเจน ก็คือถ้าหลุด สองร้อยยี่สิบสี่ Advance นะ Advance หลุด สองสองสี่ Stop loss ยืนได้ ถ้ายืนได้มันไปต่อ แลกเปลี่ยนข้อมูล กันได้นะ โอเค อันนี้คือของ Advance อ่าตัวถัดไปเป็นไงกันบ้าง ตัวถัดไป ตัวถัดไปเป็น InTouch InTouch ก็เป็นจะเป็นเรียกว่าแม่ของ Advance ก็ได้ T U C H อ่า InTouch InTouch เป็นไงบ้างวันนี้ อืม InTouch InTouch อ่า InTouch ก็ดูติดเหมือนกันนะ InTouch ก็วิ่งขึ้นมาหลายวันแล้วเหมือนกัน ถ้าดูจากกราฟ ค่อนข้างมาหลายวันละ ตอนเนี้ยแนว InTouch InTouch แนวต้าน ประมาณ แปดสิบ อ๋อ เขียนผิดเลย InTouch แนวต้าน แปดสิบ หลุด เจ็ดสิบสี่ ออกก่อน หลุด เจ็ดสิบสี่ stop loss นะ โอเค อันนี้คือของ InTouch InTouch แนวต้านก็คือประมาณ แปดสิบ แต่ถ้าหลุด เจ็ดสิบสี่ ก็ต้องเลิกอ่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ก็แลกเปลี่ยนกัน อืม เราเป็นข้อมูลให้ โอเค ต่อไปตัวถัดไปต่อจาก InTouch ไปอีกนะ ต่อจาก InTouch อ่า เราจะมาดูกัน สิบ ตัวนะของวันนี้ InTouch ต่อไปก็เป็นกราฟ อ๋อ สามตัวนี้กำลังมีข่าวอยู่ด้วยกันว่ากราฟจะไป take over อ่า จะไป tender offer ของหุ้นของ InTouch กับไทยคมนะ อ่า โอเค อือหือ อ่า กราฟ กราฟ Energy อ่า กราฟ จี ยู แอล เอฟ กราฟ ถ้าดูจากกราฟเนี่ย แนวต้าน สี่สิบห้า จุดสองห้า หลุด สี่สี่ stop loss คำว่าหลุด ให้ดูปิดวันนะ คำว่าหลุดให้ดูที่ปิดวันนะระหว่างวันอาจจะหยุดหลุดไปได้เหมือนอย่างวันเนี้ย แกล้งหลุดแย่ลงถึงเอ่อ สี่สิบสี่แล้วก็รีบเวี่ยงกลับ อืม อย่างวันเนี้ยแกล้งหลุดลงมาแล้วก็เวี่ยงกลับทันทีเพราะจุดสี่สิบสี่บาทค่อนข้างเป็นจุดสำคัญ อ่าไม่ควรหลุดเลยวันไหนปิดหลุดก็ควรจะออกมาก่อน เนี่ยมีหลายๆวันวันนี้นะแย่หางมาถึงสี่สิบสามแล้วก็ต้องรีบปิดกลับ ให้มายืนสี่สี่ สี่สี่ถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะต้องระวังกันด้วยถ้าหลุดก็ ควรจะปิดไปก่อนอืมแต่ถ้าเบรกตัวนี้ตอนนี้ก็เล่นเล่นกรอบแค่ประมาณสี่สี่ สี่ห้าโดยประมาณนะยืนสี่ห้าได้ก็คงจะไปต่อแต่ถ้ายืนไม่ได้เดี๋ยวก็หลุด ตัวถัดไปต่อจากกราฟต่อจากกราฟก็เป็น บี ดี เอ็ม เอส นะ บี ดี เอ็ม เอส ก็กลุ่มโรงพยาบาล บี ดี เอ็ม เอส บี ดี เอ็ม เอส เป็นไงกันบ้างนะ บี ดี เอ็ม เอส อืมเรามาดูกัน บี ดี เอ็ม เอส เป็นไงบ้างนะ บี ดี เอ็ม เอส ก็เล่นกรอบง่ายๆ คือ บี ดี เอ็ม เอส ก็อยู่ประมาณ ยี่ แนวรับ ยี่สิบห้าจุดสองห้า แนวต้าน ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด หลุด ยี่สิบห้า Stop loss อืม แต่ถ้าผ่าน ยี่สิบเจ็ด ได้ก็ถือได้นะ แต่ถ้ายังผ่านไม่ได้ก็คงเล่นกรอบแค่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า ถึงประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทไปก่อน โอเค อันนี้ บี ดี เอ็ม เอส ดูค่อนข้างง่าย ถัดไป ถัดไป อ่า ตัวถัดไป ตัวถัดไปเป็นอะไรนะ ต่อจาก บี ดี เอ็ม เอส ก็คือ ซี พี โอ อ่า ซี พี โอ เป็นไงบ้าง ก็กลุ่มของ เซเว่น บางคนก็ชอบเล่นกันนะ กลุ่ม ซี พี โอ โอเค เดี๋ยวลองตีฟิโบกันนะ โอเค ฟิโบ ซี พี โอ ตอนนี้ก็ทำทรงก็โอเคนะ พอทำทรงลงมาปิดแก็บละ อ่า ซี พี โอ ซี พี โอ แนวรับ แนวรับก็แถวนี้เลย อืม ดู ดูแนวรับไม่ได้ละ ต้องเป็นแนวต้านอย่างเดียว แนวต้าน อยู่ประมาณ ห้าสิบแปด อืม หลุด ห้าหก stop loss ใครมีอยู่ก็ถือลุ้น แต่ถ้าใครไม่มีก็หลุด ห้าหก ก็ต้องออกนะ อืม โอเค ตัวถัดไป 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 มาถึงตัวที่แปดนะ ต่อไปตัวที่เก้า ก็คือ K-Bank อ่า เรามาดู K-Bank เป็นยังไงบ้างนะวันนี้ K K-Bank อืม K-Bank วันนี้เป็นยังไงบ้าง อืม โอเค ส่วนใหญ่วันนี้ก็ขา ขาหุ้นตัวใหญ่นี่ขาลงหมดเลยนะ อืม K-Bank อืม K-Bank แนวรับ ก็ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหก แนวต้าน ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ และแนวต้าน หลุด ร้อยยี่สิบสี่ stop loss โอเค นะ เดี๋ยวเราประมาณ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหก แต่หลุด ร้อยยี่สิบสี่ ต้อง stop เลยนะ ต้องหยุดเลย ตัดขาดทุนทันที นะ โอเค แนวต้านก็ประมาณ ร้อยสามสิบ อันนี้ของ K ตัวสุดท้ายของวันนี้ ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ บี เอช ก็คือกลุ่มของโรงพยาบาล นะ บี เอช คือกลุ่มของโรงพยาบาล บำรุงราษฎร์ อืม โอ้โห อยู่ๆมีหางแทงขึ้นไป อยู่ๆเนี่ย ปี๊ดขึ้นมา สองห้าห้า เลย เลยมองเห็นอันนี้คือเหมือนกับจะทำปิดรอบหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ <laughs> แนวรับ แนวรับก็แถวแถว แถวแถวสองสี่แปด แนวต้าน สองห้าสอง หลุด สองสี่ศูนย์ stop loss โอเค นะ งั้นวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อน โอเคไหม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง ได้ไหมพรุ่งนี้มาว่ากันอีกที นะ วันนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลไปค่อนข้างมาก แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามมาไลฟ์กันต่ออีกทีหนึ่ง นะ ได้ครับ ใครมีคำถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลย แล้วเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาคำถามนี้มาเป็นตัวไปทำการบ้าน แล้วมาไลฟ์เพื่อตอบคำถามให้กับ ทุกท่าน นะ เอามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน นะ บ๊ายบาย วันนี้ประมาณนี้ก่อน ขอบคุณมากครับที่รับชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ